เข้ามาหาพี่ทั้งสองนะครับวันนี้ยังไม่เจอกันเลยไม่ค่อยได้คุยกันเลย ก็คือผมไม่รู้หรอกว่าการขึ้นไปจุดสูงๆแบบพี่ทั้งสองคนมันเป็นยังไง แต่ผมรู้ด้วยแววตาและสีหน้าของพี่ในฐานะที่อยู่บ้านหลังเดียวกัน หลังกลับจากคอนเสิร์ตหรือโดนเรื่องดราม่ามา พี่เขาแบบ มันไม่สนุกสนานเหมือนที่เราอยู่ด้วยกันเลย ก็อยากว่าบอกว่า ผมไม่รู้หรอกว่ามันรู้สึกยังไงแต่ผม อยากจะให้กำลังใจพี่ๆผมเป็นคนพูดน้อย พูดไม่เยอะหรอก แต่อยากให้กำลังใจว่าสู้ๆผมเป็นคนหนึ่งที่แบบมีความสุขมากเวลามาคอนเสิร์ตกับพี่ทั้งสอง ผมจะ อบอุ่นปลอดภัย มีความมั่นใจเพิ่มขึ้น มาคอนเสิร์ตกับพี่ทั้งสองนะครับพี่ๆทั้งสองคนนี่ คงจะเวลายืนขึ้นหนึ่งครั้งเวลา ยืนขึ้นซึ่งหนึ่งครั้งคนเห็นเป็นล้าน แล้วพี่สามารถสร้างความสุขให้คนเป็นล้านได้นี่คือพี่สุดยอดแล้วผมคนหนึ่งในนั้นที่มีความสุขมากที่ได้เห็นพี่ทั้งสองยืนอยู่บนเวทีแบบนี้นะครับผม ขอเสียงให้พี่ชายพี่สาวผมเลยครับ ครับผม
ขอบคุณมากครับ
พี่นุ๊กนี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ สู้มาก นั่งกินข้าวด้วยกันเนาะฟังเรื่องราวชีวิตเขาแบบผมไม่ได้ครึ่งเลยในแรงกดดันต่างๆพี่นุ๊กเขาผ่านมาเยอะ เรื่องแค่นี้คงจะจิบจิบหรือ คงปล่อยผ่านได้ในบางเรื่องนะครับเป็นคนแรกๆด้วยที่ผมแบบมีปัญหาอะไรต่างๆผมจะเข้าไปคุยกับพี่นุ๊กคนแรก แล้วก็ได้คำปรึกษาคำ ให้กำลังใจที่ดี ส่วนพี่ปายผมมีโมเมนต์หนึ่งที่ เดี๋ยวมันคงถึงเวลาประมาณนี้คือตอนนั้นพี่ปายเป็นพนักงานออฟฟิศออฟฟิศสีมิวสิกเปิดใหม่ๆผมก็เดินไปขอปากกาออฟฟิศว่าจะไปแต่งเพลงหน่อย พี่ปายก็หยิบปากกาสีเหลืองมาให้อยู่ใน Facebook ผมผมโพสต์อยู่ ปากกาแท่งนั้นผมแต่งได้ประมาณสามเพลงนะครับเดี๋ยวคงจะได้ฟังกันว่าเป็นเพลงอะไรนะครับ สู้ๆครับพี่ทั้งสองครับผมสู้ๆขอเสียงอีกสักรอบนะครับ เย้
ขอบคุณน้องชาย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องชายมาก คือ จากที่น้องพูดนะครับเรา ตั้งแต่ ตั้งแต่มีงานมาก็ไม่ค่อยได้คุยกันนะครับ แล้วก็อย่างที่น้องพูดว่าก่อนหน้านี้เราจะนั่งกินข้าวด้วยกัน คือเราไม่มีเงินนะครับช่วงนั้น เรานั่งกินทอดปลาแห้งที่พี่ๆ เอฟ ซี ส่งไปให้ เราใช้ชีวิตอยู่แบบนี้บางวันเราใช้เงินไม่ถึงไม่ถึง สิบบาทยี่สิบบาทด้วยซ้ำอันนี้ผมพูดความจริงนะ ถามพี่สิงห์ดูก็ได้ คือ เราสู้มาด้วยกันน่ะ แล้วก็ดีใจที่ น้องก็ได้มาณตรงนี้เหมือนกัน ขอบคุณมากๆครับมันมันมันอธิบายไม่ถูกแล้วก็ปลายด้วยนะครับ
ใช่ครับ
เราสู้มานุกก็มีแรงกดดันหลายๆอย่างที่นุกสู้มาเหมือนกัน ออฟก็เหมือนกัน ดีใจ ดีใจขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณมากขอบคุณมาก ปรบมือให้กับน้องอ๊อฟด้วยครับ ไม่มันพูดเรื่อง ฮะ
โอ
อะไร
้ เมื่อกี้เมื่อกี้มีพี่เขาตะโกนบอกว่าอย่าหายเด้อย่าหายเด้
ไม่มันคิดถึง
เออมา
คือมัน นุก ไม่รู้อ่ะ อ่ามันมีหลายคำที่จริงๆนุกนุกนุกเป็นคนที่จะไม่ค่อยชอบอ่านเรื่องเรื่องนี้เท่าไหร่แล้วทีนี้มัน มันเยอะมากไง แล้วนุกก็รู้รู้ด้วยว่าปายก็ต้องก็ต้องมีความรู้สึกแล้วคำบางคำที่เราอ่านซึ่งมัน มันไม่มีผลกับใจเราเลยอะไรประมาณนี้มันไม่มันไม่มีผลดีเลยอ่ะ มันเหมือนเขา เราสร้างเสียงหัวเราะใช่ไหม แต่มันเหมือนเขาไม่รักเราเลยอะอะไรประมาณนี้ บางคนนะ จริงๆ
เอามามา
จริงๆถ้าคนจะได้คนที่จะได้เห็นน้ำตาผมเนี่ยมันยากมากนะ ขอบคุณนะ
บอกคุณแล้ว เรื่องไหนที่มันไม่ไม่น่าไม่น่ารับรับรับรู้อ่ะคุณก็รู้ให้มันน้อยๆเออ
ผมก็เป็นคนคิดมากไม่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 ต่างจากไปไป แต่ว่า ผมก็ต้องเข้มแข็งเพราะว่า ผมผมจะต้องดูแลไว้ปลายไง ซึ่งบางครั้งก็อาจจะอ่อนแอนิดหน่อยนุกต้องขอโทษด้วยพี่ด้วยนะ
โอ้ มี มีแต่ทุกคนให้เป็นเป็นกำลังใจคุณเสมอเนี่ย
ครับ
คุณสู้คุณต้องสู้สู้ทุกคนยังสู้สู้คุณรู้ไหมว่าวันนี้ฝนตกอ่ะดูทุกคนอ่ะมาให้กำลังใจขนาดนี้ ไม่มีเหตุผลไหนเลยที่คุณจะต้องยอมแพ้ในวันนี้นะ อ่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก ขอบคุณพี่ๆที่มาในวันนี้ทุกคนครับฝนตกก็ยังมา แล้วก็ขอบคุณพี่ๆที่อยู่ในไลฟ์ทางบ้านนะครับขอบคุณทุก